เอาละครับอรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันฝนตกนะครับ <laughs> ฝนตกได้เช้านี้โถ กินง่ายอยู่ง่ายกันไปแทนวันนี้นะครับ ก็คือ หลังจากที่ กินอาหารรสจัดๆมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้ นายแทนจะทำผัดเปรี้ยวหวานนะครับ แต่เนื้อสัตว์ที่ใช้เป็นเนื้อไก่นะ เพราะว่ามีไก่เหลืออยู่ นะครับ ผัดเปรี้ยวหวานก็มี มันเป็นเมนูที่ใส่ผักได้เยอะ ผักได้หลากหลายจริงๆ อย่างวันนี้ผมมีนะครับ ก็จะมี พริกหยวก นะครับ ซื้อมาจากร้านพี่ออน ล้างให้สะอาดแล้วก็ เตรียมหั่นนะครับ แล้วมะเขือเทศนะฮะ มะเขือเทศก็มีแตงกวา สับปะรดนะครับ เป็นเมนูที่ค่อนข้าง ผักเยอะเหมือนกันนะ ฮะ ดีฮะ มีประโยชน์ดี การหั่นผักก็หั่นตามใจชอบได้เลยนะจ๊ะ ใครชอบแบบไหนก็หั่นไปเลยครับ ไม่มีตายตัว <laughs> แต่หั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่า ผัดเปรี้ยวหวานนี่คือเวลาผัดไปเนี่ย ชิ้นผักจะต้องสวยงามด้วยเวลากินจะได้เต็มปากเต็มคำนะครับ ดูสิของดีมีประโยชน์ทั้งนั้น เบต้าแคโรทีนเพียบ <laughs> แล้วนี่ก็หอมใหญ่ โอเค หอมใหญ่จัดเต็ม หนึ่งลูกไปเลย ฝนตกบ่อยฮะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง แป๊บนึงนะครับ แล้วครับทีนี้ก็ถึงพอผมเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้วก็ ผมก็จะเริ่มทำการผัดแล้วนะครับ น้ำมันที่ใช้วันนี้เป็นน้ำมันหมูนะครับ ก็ตามด้วยกระเทียมสับของเรา เอานี้ให้หอมก่อนเลย วันนี้เนื้อไก่ที่ใช้ก็คือเป็นเนื้ออกไก่นะครับ แล้วก็ผมก็ไป หมักไว้แล้ว หมักไว้นิดหน่อยเนื้อไก่จะได้นุ่มๆมันนะครับ เอาละฮะพอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมก็ จัดเลยครับ ใช้น้ำในการช่วยผัดได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้ซะก่อน ปรุงรสได้เลยครับ พื้นฐานของเราก็คือ ฮ่าฮ่า ใครแพ้ไม่ต้องใส่นะครับ ผมใส่เพราะว่าผมกินได้นะ แต่ประมาณนิดนึงนะครับ มาช้อนชาหนึ่งนะฮะ ฝนก็ตก เนื้อไก่จริงๆสุกง่ายนะครับนี่ก็เริ่มได้ที่ละ ปรุงรสเรื่อยๆเลยนะครับปรุงรสอีกทีก็คือ น้ำปลาแท้ยี่ห้อนี้ครับ Good Life ตอนนี้บ้านผมเป็นคลังแสงน้ำปลาไปแล้ว <laughs> แล้วก็น้ำตาลนะครับ ผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยก็จะออกรสชาติที่ มีความหวานความเค็มนะครับมีความเปรี้ยว แล้วก็มีได้กินผักเยอะ ฝนตกอีกแล้ว ชิมก่อน ความเค็ม ได้ไปนิดนึงใส่ได้ ใส่หน่อยครับรสจะได้เข้มข้นโอเค แต่ความเปรี้ยวอีกตัวนึงที่ต้องใส่ก็คือใช้น้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อความ เป็นเปรี้ยวหวาน เพราะผักอีก ที่ช่วยให้มีความเปรี้ยวก็คือสับปะรดนะครับ ชิมเบิงเปรี้ยวยัง มาแล้วมาแล้วพอพอเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน ทีนี้ก็ใส่ผักเลยครับ ผักที่ใช้นะครับวันนี้ กินผักแบบจัดเต็มอ่ะ แล้วฮะนี่ครับ พอใส่ผักแล้วก็ผัดไปนะครับจนผักสุกนิ่มนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ชิมอีกรอบหนึ่งจะได้จบ หอมผักต่างๆพอแล้วฮะ ของผมสุกแล้วจบท้ายด้วย ซอสหอยนางรมตาแม่ครัวนิดนึงนะครับเพิ่มความนวลเนียนในรสชาตินะครับ น้ำมันหอยมีความเค็มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผักเรามีความหวานเยอะ โอเคปิดไฟเดี๋ยวจัดจานกันนะครับ แล้วฮะทีนี้เสร็จแล้วครับอาหารเช้าของเรานะครับ ผัดเปรี้ยวหวานนะครับใส่ผักได้หลากหลายมากมายแล้ววันนี้ใช้ เนื้ออกไก่นะครับเนื้ออกไก่หมักเพื่อที่จะเป็นเนื้อสัตว์นะครับ เมนูง่ายๆที่ใครทำได้แน่นอนนะครับผมผัดเปรี้ยวหวานความเปรี้ยวมาจาก สับปะรดด้วยนะครับแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็อีกอย่างที่ต้องช่วยก็คือใช้น้ำส้มสายชูในการปรุงนะครับ จะได้มีความเปรี้ยวหวานเค็มในนี้เลยฮะและผักต่างๆเนี่ยอร่อยชัวร์แน่นอน <laughs> ชิมหน่อย ร้อนร้อน เนี่ยครับสับปะรดเนี่ยครับ สับปะรดพอเขามีน้ำเครื่องปรุงไปต่างๆนะครับ สับปะรดก็จะดูดน้ำปรุงไปหมดเลย นุ่มอร่อย ข้าวหาข้าวดีกว่า <coughs> งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับกินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนวันนี้ทำผัดเปรี้ยวหวานไก่นะครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนายแทนมีประโยชน์ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับผมไม่ว่ากันเลย ไม่มีการหวงสูตรอยู่แล้ว <laughs> เพราะผมทำตามสเต็ปที่ผมอยากกินนะฮะไม่มีเคล็ดลับอะไรหรอกครับ เอานะฮะงั้นวันนี้นะครับ ใครจะกดแชร์นำไปใช้กด Subscribe ได้เลยนะครับผมนายแทนยินดีครับ งั้นวันนี้ขอตัวนะครับผมจะกินข้าวกันนะครับสวัสดีครับผม